อู้น้ำเลิกขนาดทุกคนเลย เอาเฮ็ด เอา เฮ็ด <laughs> กบกบ
โอ้ ตีนมัน
โอ้ยเกี่ยวผ้าผ้าทุกคนเลย มามาทุกคนมา อืม
มัน ตัวน้อยมัน
มาแข่งเพื่อนมันตอนใหญ่ยาดอก สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน สบายดียาม เช้าๆทุกคนเลยวันนี้ก็ออกไปหาเช้าก่อน มันมีที่เช้าไปเลยเนาะประมาณเจ็ดโมง ป๊าดโตมื้อนี้ มื้อนี้เฮาไปปีไก่ได้พี่น้องเอ้ย ไปออกมาแต่ห้าหกโมงพุ่นละแต่ ฝนตกคนตกแต่ตีสามตีสอง ว่าจะไปปีไก่ประมาณ อ้อมแอมแอมเท่านี้ละ หาจอบก็เหาะกินมาใหม่ทุกคน เมื่อคืนนี้มานี่เห็นสองตัวละก็เลย เขามีไป ไปบีไก่เนาะเพราะว่า เขาสิมาโคอีเห็นพี่น้องแล้วก็ ทีมงานเขาก็ทาอยู่นะ ทีมงานกับบิมีบล็อกมีเบสพี่เหลือทุกคนเลยทุกคนก็มีแต่ทาให้อยู่กินอยู่บอน เดี๋ยวไปก่อนทุกคนเลย ฝนมารอบนี้ดิมานฝนขนาดรถ ฝนตกดุนี่ ถ้าเฮาเอาหาอยู่กินนี่มันสิมานเป็นพิเศษทุกคนเลย แต่ข้อเสียมันก็คือ ส่วนหลายบิดีโอหาอยู่หากินซ้ำ ฝน <laughs> กินเล็กแต่ฝน โอ้ทุกคนเอ้ยเมื่อกี้นี่พัดจอบก็เหาะ ก็เหาะสามสี่ตัว ยิงตัวหนึ่งทุกคนเลย ยิงแล้วพัด มีตกข้านขึ้น ปกตินะเขายิงนะมันสิตัวเลยมันบีเจ็บมันสิไปทุกคนเลยมันสิปึ้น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 ไปรถ อันนี้พัด อย่างนี้เลย <laughs> ปักแล้วก็ ค่อยๆไต่แง่ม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 ขึ้นอุ้ม มันจะเป็นหั่งมันอยู่หั่น โอ้มีได้สันทุกคนเลย อีตัวหนึ่งผัดขึ้นหั่งเลยพอพัดเมื่อได้จอบละแลนขึ้นหั่งหั่น อยู่หั่งมันเฮามีอียิงมันเพียวบางทีมันมีลูมีพี่เลยมัน จับคอทุกคน แถวนี้ก็เหาะลายนะแต่เก่านะ พัดได้อยู่นี่ก็สามสี่ตัวละ เดี๋ยวไปจอบตรงนี้ทุกคนเลยบางทีมันเห่า คันมาใหม่มันสิไปหมดก่อนนะ มาหอดบอดแล้วทุกคนเลยมาหอดบอดแล้วก็เดี๋ยวไปหาน้ำอำในก่อนทีมงานเราก็หากมาแต่ บ่เลยบ่สอนน้ำมาแต่นั่นทุกคนเลย บ่สอนน้ำมาแต่หาลัดเสาเพิ่นจะสากับบ่ซุยจะไปเอา หน่อไม้มาต้มส่วนเราพินมันนึ่งข้าวอยู่ หาอาบน้ำก่อนเอ้ยช่วยช่วยช่วย หาเดียวหาเดียว หาอาบน้ำก่อนทุกคนเลยคันค่าย มันมัดแต่คืนนี้คืนนี้น่ะมีได้อาบอาบแต่บางเว้นเมื่อวานนี้พุ่นละ หาอาบน้ำก่อน น้ำไหลกันเป็นแต่อาบครับทุกคนเดี๋ยวพอพอพอทาเดียวทาเดียว ลองแตนเด้อลองแตนเด้อ มีมีไหมวะนะ
แบบนี้แหละ
โดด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  ขึ้นเลยนะ
แรก เอาขาแล้ว เอาไป
อุ้ยน้ำทั้งหมดเลย อันนี้วะ น้ำเลิกขนาดทุกคนเลย เห็นไหมเห็นไหม เลิกกูช่วยเลิกวะ เซเซฟมึงดูฮัน มีไหมวะ จะโดดอยู่จะโดดอยู่ เอ้าเฮ็ด ว้าว ว้าวเย็นขนาดทุกคนเลย ทุกเย็น อ้าว
เดี๋ยวกูจะก็ได้ก็
โอ้น้ำเย็นขนาดทุกคนเลยไอ้ที่ตื้นอยู่ ดีแต่ยามนี่ปีกมันมีหลาย <laughs> มางามไหมฮักดูเอ้า เฮ็ด <laughs> กบลงน้ำเลย <laughs> ว้าวเย็นคักเย็นแน่นี่ เฮ็ดระวังไหนระวังไหน เฮ็ด เฮ็ดมือมือ ต้นขาเลยวะ ว้าวดู กินคักขนาดทุกคนเลย โอ้ อ๋อ กินคักขนาดเลย นี่ก็ขึ้นมาแต่อาบน้ำละพอดีมา เฮ็ดกิน เนื้อใหญ่ยาวละทุกคนเลยป๊าดต
น้องมันทำพู
ทีมงานต้มน้ำร้อนละ มาแล้ว
ผลมันปุ๊บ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 ลง
บีนั่นบีอ้ออะไร
จากกระเบือ
สาวเบอร์
บีอ้อวะบางทีน้ำฮ้อน
โบบีออกไปแล้ว ดี ตัวน้อยไปเลยนอนถือบัดเดียวบัดเดียวลงบัดเดียวลงเนี่ย คำเป็นตัวเยอะบีลง
อ๋อ
ตัวเยอะนะ มันนางยาบค่ะ
อืม
เป็นน้ำยิงกันเด็ก เย็บกับห้องห้องเลยห้องนะ ห้องเลย วู้ วู้วู้เจ็บเจ็บมันยังเอาไปเอามาอยู่ยิงบานาเจ็บแห้งมวยตื่ม ปุ ไม่ชักแงกๆเลยหาเพียเลยปุแล้วกัน
ถือกกคอมันนะครับ ถือกกคอ
ได้ว่าสิเลย ไม่ได้
สามโลเนาะโอ้โห
กว่าเลย มีแต่เบาเลย ตัวนี้ได้อยู่
ตัวนี้ราคาแพง
ได้อยู่สองโลป่าตัวนั้นได้อยู่สามโล
เอาเลี้ยงกับพอดีน่ารักคือ
หกโลพอดีหกโลห้าหกโล
เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงแค่นี้นะบีบีทางอันดึงคนได้เนาะเนาะเลี้ยงแค่นี้นะ อันนั้นว่าจะว่าทำ ค่อยเห็นเห็นอัน
สวัสดี
ท่านอาจารย์เลี้ยงกันดีเลย คือแมวนี่เลย แบบดึงคนคือแมวนี่ ไปถามว่าเอามาใช่เอามาจากอาสาพรที่ ปากกาให้ เลี้ยงตั้งแต่ยังน้อยๆกินนม
พ่อพี่เดียวแล้วอย่าง
ที่บ้านเฮา ไปดู
อืมคือเด็กเนี่ย นกเนี้ยไม่เห็นนะ
เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดกันดีก็ต้องแช่น้ำแล้วก็ลกสบายจะได้จุ่มจุ่มแล้วก็แช่น้ำแล้วก็ลก
มันคือมัน
มันเลย
อัดมันเปีกปีก
ได้ยินเพลงนะ
ค่อยหาก็ขึ้นหอมอยู่ดี
ดังนะครับ
อบ ตีนมันหางมัน ขาคอมันท้องมันก็
ตัวข้างในนี่สองตัวเกลือเพิ่มแล้ว
ข้างใน
ข้างในมัน
ห่างที่
อืม
ไปแล้ว
ปิ้ง
หูมัน
ปิ้งต้มแห้งแล้วก็ แกง ไปง่ายบ้าน
หลังซีใส่จุ๊กก่อน
คือหมาเลยใช่
คือจะมี
เอฟซีเข้าใจผิดว่าเป็นหมา
คือนะ
ไป เอาแก้วไปพัน
เอ๊
หนังข้าวหนาไปจะข้าว
มามา เข้ามา
ข้าวมากเลย
แซ่บมาด้วย
มาชิมหนังแห้งก่อนคุณ เฮ้ยเฮ้ย
ล้างน้ำแล้วกินดีแซ่บแล้ว
ล้างอะไรนะ
เพราะไม่ได้ล้าง
มันคือเป๊ะๆว่ะ อ๋อดู หอมเว้ยหอม
มัน
มัน
มันมีเอกลักษณ์ของมัน
อืมครับ
มาเด้อพี่เด้อ
เฮ้ยจริงเธอช่วย เฮ้ยจริงเธอ ยันเบอร์วะ เดี๋ยวชิมวะชิมหมูกรอบก่อน
ก็โตหน้ากรอบนะ
อืมตัวมาพัดนี่ ที่มามาไหม้ไปไหนมาแห้งไปไหน
เดี๋ยวพอแล้ว
นี่เห็นไหม ทำมาพี่ เห็นป่ะ นะ
มันไม่ใช่ละ
อืม
กิน
นี่เหรอครับโอ้ยเกี่ยวผ้าผ่าทุกคนเลย มามาทุกคนมา อืม หนังแฮม
มดหนังมันไม่ต้องปรุงไว้เลย
มันอะไรเนาะ
ไม่
พอดีปิ่นเนาะผัด
อืม
จะเขาเฮ็ดปิ่นกินเลยแซ่บอันนี้นะ
ปิดวะ
ปิ่นไม่ได้แล้วพี่นะ
เป้าหนูครับไอ้ หนังมันนี่ โอ้คุยแล้วบอก สุดยอด ไปเลิกคุ้มไปอยู่บ่ช่วย คุ้มกับที่พาเดียวยางอยู่บ่
โอ้ยมีแต่ไก่ไปเลย
มาช่วยเพิ่นว่าเพิ่นไม่เคยไปแต่เพิ่นว่าไกลอยู่แต่ก็พอไปได้ พ่ออย่าคุยคือคือนึง
กี่ว่าเบลอถึงอีมันเยอะ ที่ดินนะเฮ้ยมันถึงเข้านะ
ถูกไหม
นี่จะเข้าได้เฮานี่
ฮ่าเพชร
อืม ผักฮะแล้ว
ตัวนี้หนังแห้ง
โน่
กินนี่มัดพร้อม
ตัวนึงนี่กินมันกว่าพี่น้องหนังมันนะ
เพราะว่า
ผักอะไรเนาะสุดยอดสมนี้
เถิงแล้วไม่กินนะ
สมที่โดนได้กินนิดนึง
ตับมันละ ว้าก็มีได้ตับมันแล้ว
จับแล้ว
มากที่มีกินไม่น้อย มากเขาก็มีกินมาก่อนมีเม้นมายางนะมากเลย ป่าแล้วมันเนี่ยมันหอมนะ ลาบ อืม
มันตัวน้อยมัน
กินเครื่องในมันก็สักกินไม่น้อย ดีมันแตะใช้ได้ดีมันได้
อืม
หน้านี่ แล้วออเดอร์
เสื้อแก้วหัน
แก้วเข้าไปล่ะ ตับหวานตับหวาน ไปบ่แกมาคมบ่
มีคม
ฮะ มีคม อันนี้นะปิ้งเป็นแบบนี้แล้วเนาะสบายเนาะ
เขียนมันตัก
จี้ก็ค่อยกินตีนมันนี่
สบายจัง จังแลนไว้
โอ้ค่อยจะแล่นทันมัน
ปิ้งพี่น้องเอ้ยเฮาสิ แล้วก็เฮาสิกินมื้อนี้มีแต่อบทุกคนเลย อบก็มีแต่เครื่องในตีนแล้วก็ หูมัน
หอด
กับหางแน่ส่วนกระโตหรือว่าซีนที่เหลือมันนี่เฮาสิปิ้งแห้งไว้เมื่อฝะทางบ้านหรือว่ามันเป็นเสบียง กินดับหน้าละพี่น้อง อบตรงนี้ก็เลยกินแล้วทีมงานเรา ห้าคนนึง
อันนี้ผักอบอันนี้เชือขาหนึ่ง
มันตอนใหญ่เพิ่นนะ
ฮะ
ตอนนั้น น้อยก็ได้
ซีนต้องตอนน้อยๆได้ <laughs> กระดูกมันตอนใหญ่ยาดอก เสื้อขาไปนำเพราะว่า มีแต่ซีนมันก็ มีแต่หูกับตีนกับตีปันเลยพี่น้อง อบนี้กินหมดก็เมื่อแบ่งทางบ้านเนี่ย วางอบสดๆไปแช่บ
มาแล้ว
นี่ หวานจ้อยแล้วบัด
ฝนตกมาแล้ว
นี่
หากินกับฝนตกมาให้กินกันยังแข่งฝนคือเก่าอยู่ คักคักคัก
บ้านที่ดินเราเลย
ไปนะคือย่างแข่งฝนนะ เออย่างอยู่เนาะ ช่วยเด้อไปเด้อช่วยเด้อ เออออกมาแล้ว
ก็ตอนใหญ่เลย ทำมัน เฮ้ยผมแรงไกล พอดีงามแล้วเดี๋ยว มาแข่งผลมือแข่งผลนี่บ่
คุณดีคุณดี
ฮะ นี่เหนื่อยแล้ว ว่า จับกันจับแขน
สู้มากเลย
นิ่มหายแล้ว
ใช้ไม้มอเลย พอดีเต็มพอดี
โอ้ยเจ็บดีใจ ได้ปะ ครับพี่น้องอันนี้ ปิ้งตีนมัน อิ่มแล้วแถวนี้ก็ค่อย ขาดเลยในปิ้งทุกคนเลย พักก็ได้
แปดตีนเนาะ
แค่ตีนสองตัว เฮ็ดเพิ่น
ป้ากันป้าอีทิมอยู่ว่างน้ำผู้หาพวกมันมันก็เห็นหรอวะมันอยู่แถวนี้นะจ๊ะ
มีจะพักอีกแล้ว
มีอบเครื่องในครับขาหนึ่งแล้วก็มีโคมะนำทุกคนเลย ส่วนตีนมันนะ ปิ้ง ครับทุกคนเลยโอ้ย หอม
มันก็ลุกเนาะปกติไฟลุกบุนบุนเนาะ
อันนี้กระโตมันทุกคนเลยกระโตมันอยู่พี่เบิด อันนี้ฮาสิปิ้งมือเป็นสเบงยำดำหน้า มือไปแล้วก็แบ่งผู้นั้นผู้นี้ก็ผู้นี้เหลือบีลายไปแล้วทุกคนเลย อืม
เดี๋ยวไปกินข้าวนะ มาเปะโปะ
ตาผมนี่พี่จ้าต้องใช้ตลอด โอเค
ปิ้งต่อไป
ปีงต่ออีกบาทนี่ เช่นเล็กปีงเขานะชา เอามาด้วยเล็กปีงเขาเลย เอาเล็กปีงเอามันอย่างนะ
ไปพี่
เอามาพี่
โอ้นั่นมันมันมีดิซี่ด้วย
ฮ้อนนะ
ไอ้ไอ้หมด
เอาเอาไปจุด้วย
อันนี้เขาเรียกชนะทุกละ
มันเต็มแล้วเลย
โอ้
อันนั้นน่ะจี้เอานะผัดเออ จี้เอานั่น
ปีน
ปี
อย่าแสบเลย
ปิ้งแบบไม่ต้องซุปก็ได้พอแบบอันนั้น
ปีชำรานี่นะ
ปิ้งพอปีคือมันเน่า
เดี๋ยวมันหนาวนี่ ย่าเออ เออ วันนี้เรากินข้าวแล้วเราก็มันสามารถ เก็บของเก็บของค้า ไปดัง
ชุบชุบ
ดังชุมพันไป เออ
ลองดู
ว้ายอบเนี่ยทุกคนเลยเบิ่งดู กว่าน้ำต้มเป็ด
อ๋อได้อันพินเอ้ย
ลึกก็ดี
เอามาไอ้พวก
มาตัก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 
เอาไปกินเลย
ชิมละเป็นเลยแซ่บอยู่
ชิมละ ตาลดตาลด ชิมหลายเธอก็ได้
เพื่อชิม
คอยชิมมาเลย
แกงจำแกงรสอบได้ไหม
โอ้เพื่อนน้ำมีแห้งไงนี่
มันบ่แห้งซ้ำ
สดตอนนั้น
อดบ่ได้ แซ่บบ่พิน
บ่งกันหน่อยแท้
แซ่บสิกินมันบ่
พอแล้วพัด เอาน้ำมา
ยำกินโลด
คายกระดูกมันก็มีก็คายได้
ยำกินโลดยำ
ใครเป็นสามตอน
ไปเรียบร้อยจำ บอกเมื่อก่อนมาเลย ก่อนกลับก่อนล่า
เพิ่มมันขึ้น
เรือพินแซ่บป่ะ
แบบ
แซ่บตีมันนะ
แบบแบบ
แซ่บแซ่บกระดูกกระยำ อืมไปเลยช่วยเอาเลยแซ่บนะ
อะไรเครื่องในมันเลย
กินไหม
ดื่มแซ่บ เอาเธอหน้าจะไป
จะบอกอีกกินกินบ้าง
มีแต่เอาตีนแล้วมาเหอะจุนี่
กินดอกเลยโอเค
อ่ะ
ตัดเอาแต่ตีนมาแล้วมาเหอะจุนี่กินกัน
ตี
โอ
ได้กับผู้แลจี
้ คัน
มันทุกมัน
กินที่ตะป้าไปแล้วค่อย
คันดิบน้ำมันไปกินนะเว้ยเนาะ
อ๋อทุกคนเลยนี่
เอาจะจำนะบอก
ตีน
อืม
ปิงทาเกิดเป็นโน อืม ชุดอันนี้แล้ว
หมาคือกินเย็นนะเว้ยเนาะ
คุณพ่อเขาญาติเดียวกิน
อ่ะอ่ะดูอ่ะดมมาด้วย
เนี่ยเราพัดอันมันคือแบบเสืออันเดหมาย่านเฉยจน
อืม
เหี่ยวเฮนดิ
จัก
กูว่ายัน มันกินคือเยอะก็เฉย
มันเห็นเห็นภาษาไทยเออต้องเรื่องไหม
กินกินอยู่
หึ
เห็นภาษาไทย
อืม มาทุกคนมา
เป็นบกมันนะ
เผื่อเอา
กินมด
ว่าอัน
มดปิง
นอนแซ่บนะ
ที่บอกปิงกินนี่นะมัน
เสียดายทุกคนเลยเสียดายแต่มัน
อ่อน
เปื่อยไวโพด อ่อนโพด
เออปิงแม่ไปกิน
อือหือแบบสุดยอดเลย รสชาติมันนี่
อ้าว ใส่หมูตัวนึงจ้ะเนาะ
อืม
เอาไปกินจากมือมาจากมือ
มัน ตัวน้อยแหละอบแป๊บเดียวมันก็เปื่อยทุกคนเลย
หมูตัวนึงก็ มันจะยากละนี่แซ่บอยู่ อืม
คือแม่กระป๋องมันสิ นี่นี่สิกระป๋องมัน
ไม่แซ่บไม่แซ่บไม่แซ่บ นี่ก็ร้านคักอะไรเว้ย ร้านร้านว่ะ
เปียกนอน ชุ่มๆหวานๆ
เออชมชมมันหวาน น่าเชื่อทาน
มันหวานน้ำตาลมันพัด มันชมเห็นหวานน้ำตาล
อืมชมมันหวาน
ชุ่มๆมันหนาวเลย
ชิ้นชมเห็น
อันนี้ปิงอีเห็นนะทุกคนเลยปิงพอสำลาชื่อ พอดีน้ำตก <laughs> ก็ถือว่าได้หลายเติบกระโตมันส่วนเครื่องในกับพี่เหลือมันน่ะเขาอบทุกคนเลยอบกินไม่ได้หมดเนาะกินเครื่องนึง แล้วก็อีกเครื่องนึงก็แบ่งมากินที่บ้าน ในคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนเลยเก็บเครื่องเก็บของมือก่อนวันนี้ก็พาดังนะเพื่อจะตกแล้วผลกับ มือแข่งผลมา มาแข่งผลมือแข่งผลนี่ในคลิปนี้ก็พอได้มาคลิปหน้าทุกคนเลย